ผมวันนี้ก็เป็นการตามติดชีวิตบ่าวเขียวครับผมเอ็มขี่รถครับ หายไปหลายมือครับผมอ่าบ่าวเขียวครับผมบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีครับ เพิ่นจะไปใส่เนาะ บ่าวเขียวเฮ้าครับ ขี่รถแปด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  โอ้ยไปหาถอนใส่เนาะบ่าวเขียวเนี่ย ตามติดชีวิตบ่าวเขียว อืมเพิ่นเราเป็นคนหนุ่มโสดครับผมหนุ่มโสดบ่าวเขียว ยังพันมีครูครับ โอ้ยเดี๋ยวสิส่วนเป็กก่อนนะบ่าวเขียวนี่ บ่าวเขียวไปใส่อะบ่าวเขียว บ่าวเขียวไปใส่
ไปไหนถา
ไปไปกินก๋วยเตี๋ยว
อยู่ใส
ไปใส่นี่
ว่าสิไปใส่นี่เขาติดค่าเหล่าเขาคนหน่อยนึง
มือจะใส่จะใส่
บัตรรุ่น
พอดีเลยบ่าวเขียวไป
ครับครับ
น้ำก่อนน้ำก่อนน้ำก่อน
อ๋อ
น้ำก่อนกำลังตามล่าหานักแสดงอยู่นี่
บ่
เออพอพอบ่าวเขียวพอดีเขาไปบ้านผมอยู่บ่
เขาไปเยอะบ่ฮะ
บ่เห็นรถกันเลยแล่นน้ำน้ำเลย
อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับผม
ไปไปเอาไปก่อนเดี๋ยวสรยาตก็มาแล้ว
ครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปครับผม
สิว่าก็จะตามมา อ่ะร้านไหนร้านไหนสี่แยก
สี่แยกไงล่ะ
โอเคครับนำก่อนเลย เดี๋ยว บ่าวเขียว ครับโอ้ยสิไปใส่หนีค่าเหล่าอะไรครับผมบ่าวเขียว เอ้ยตามติดชีวิตบ่าวเขียวครับผม บ่าวเขียวจำกันได้ปะครับผมนักแสดงอ่า เป็นนักแสดง ครูครับผมครับผมเป็นครูดู อ่าดูโอให้ซื้อให้จักขวดหน่อยนึงครับ อืม
กินแล้ว
แม่ครับก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง บ่าวเขียวเอาก๋วยเตี๋ยว
บอครับ
เอายังครับ
ผมกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว
บอกมามามาโอ้ขนมก็มีหลายครับเอาบักทัว เอาทัวนะบ่าวเขียวเนาะ
ครับกินได้
เก็บไปคนหน่อยมาจ้า จะกักบ่ คุณแม่ครับ สตุยสตุย มุ้ยบาท แต่เขียวหยิบเลยหยิบหยิบหยิบเห็นแล้วเห็นแล้ว พิกัดพิกัดตรงนั้น เฮ้ยมาตาน
แบบติดกับได้
น้ำฮะน้ำมานักแสดงเขาจนพอครับวันนี้
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งครับแม่
ก้อนกับแม่ไปอยู่เห็นรถทำตอนระยะจอดอยู่
บ้าบ้า
บ่เห็นมีไฟอยู่บ้าน เป็นแต่มีแห้งแต่เนาะ
จัดเกียว น้ำใสๆ อ้าถู
น้ำใสร้ายบริสุทธิ์
น้ำใสลายบริสุทธิ์เอารถเด้อใจเขียว
ครับผม
ผมเสียขวดนี่หรอกนี่
อุ้ย น้ำตาเนี่ยนะ
โอ้โหแต่เราสี
โอ้ย
ว้าย
ตราช้างครอบครัว
แม่ก๋วยเตี๋ยว
โรอะไรกระเดา
อ๋อมันยังไม่ร้อนนะแม่
เปลี่ยนน้ำ
อืมครับผมคุณแม่
ดังก่อน
โอ้มาเด้อครับพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว อยู่บ้านรุ่นครับผมสี่แยกบ้านรุ่น
แซ่บ
ร้านคุณแม่ครับผม อืมอ่ะจานเขียวมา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 
ครับผม
เอา
สุดยอดเลยครับผมกินถั่วกับพ่อแล้วครับ
เพลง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 
คนมักถั่วครับ
โอเคครับผมอ่าให้คนมักทัว
ครับผมบะแมนถั่วดำครับถั่วขาวเออถั่วเหลือโอ้ยถั่วเหลือนี่ถั่วลิสงตัว
เฮ้ ยอาจารย์เขียวอาจารย์เขียวจัดจัดจัดครับผมเอาเอาครับพี่น้องมาได้มาได้มาได้
<laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศอยู่ทุ่งนานี่ครับบรรยากาศเนาะอาจารย์เขียวเนาะ
แม่นครับผมแม่น
มวนดี ใส่ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะ
แม่น ครับ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาทุ่งนาแล้วเฮาเมื่อยจานเขียวมานอนจักตื่น
อยู่บ้านก็มันฮ้อน
ชีวิตอิสระมวนว่ะจานเขียว
ม่วนครับผม
อืมเคยพูดยังไงเนาะ ปึ๊บ
เพราะว่า อยู่ทุ่งนาเราก็หากินหาหยังตามประสาของเราเนาะ แต่ว่าเราอยู่บ้านเราก็บ่ได้หากินเนาะอยู่บ้านนี่ก็นอนซื่อๆตัวนี้เรานอนอยู่บ้านเราก็ใส่เบ็ดใส่หยังไป
แม่นครับ แต่เป็นปูเป็นปลาเนาะ
ทิศทั่ว หาปูหาปลาหา หยังกินไปทิศทั่วละ
วานข่าวแล้วเมื่อละตัว
แม่นครับผม แต่ว่ามาเบิ่งหน้าเบิ่ง สีเขียว พื้นที่สีเขียวทุ่งนาสีเขียวมันมีความสุขสุขใจ
สุขใจที่ได้เห็น
แม่นครับผม
สุขใจที่ได้ทำเนาะจานเขียวเฮา
สุขใจเพราะว่า อยู่บ้านห้องกับบ่ได้หยังอยู่บ้านห้องกับเบิ่งแต่หนังเบิ่งแต่โทรทัศน์
นี่ได้อูจานเขียวบนนอนอู
อืมแม่นครับ
บนนอนอูดี
เดี๋ยวโอ้ยนอนอูสูงนอนอูสูงกับทันอยู่บ่หานอนดอก
เดี๋ยว
<laughs> นอนอูสูงกับทันผมก็บ่หานอนดอกเพราะว่า เบิ่งพื้นที่สีเขียวมันก็งาม
สู่เฮาเคลียร์อากีฬาบ่ได้เนาะมีรถเก๋งได้ขี่มาทุ่งนาบ่ได้ดอก
ครับผมแม่
อากิระสวย
ให้แกละห่าง
<laughs> ยกล้อเลยวะอาจารย์ยกล้อเลยวะ
อย่ามาสุ ยกล้อโชว์เลยนะ
ผมว่าสิมาพออาจารย์แล้วผมคิดว่ามาพออาจารย์พอดี
เอา
อาจารย์เขียวอาจารย์เขียวเรียบวัด
เมื่อมันนี่ว่าสิมาใส่หนีเขาก็เลยบ่ได้มาใส่หนี
ใส่นี่ยังค่าเรา
ก็เรา
เราขาวคนหน่อย
เราขอคนหน่อยนึงแค่นั้นแหละ
<laughs> ยังเขียวบ่อยากได้เมียเลยบ่
อืมแล้วแต่จะเบิ่งใครเอาดอก
บ่เป็นหยังคือว่าเอ้า
ใครเขาสิเอา
จักแล้วหาเขา อยากได้บินมานกขาดแสดงบินมาคือนกเจ้าเขาว่า
เพิ่นอยากได้คือกันนั่นล่ะเพิ่นสิบ่อยากได้เนาะ
<laughs> อยากเป็นโสดบ่
บ่บ่ได้อยากเป็นโสดเลยแต่ว่าบ่มีใครเขาเอาแค่นั้นเลย
บ่
ก็ ติดต่อให้ในว่าจะคน
ติดต่อพระอาจารย์
จักแล้ว
นอนหน้ามวนดีจังเชียวเลย
แม่นครับ
เออ นอนเบิ่งหนัง
ยังแม่น คุย นี่อยู่แต่บ้านเฮานี่ล่ะบ่ต้องไปกินหลายดอก กิน
กินหยัง
บ่บ่บ่แม่นไปกินหลายดอกกินบ้านตะเคียนนี่ล่ะ
อ๋อกินคนในบ้านนะ
ครับผม เพื่อมีข่าวดี บ่าวนอกต้องซอยจัก ขี้ไล่กัน
อืมคนน้อยนึง
โอ้ย กักเดียวก็พอแล้ว
<laughs> เอ้ ยจัดเกี่ยว ได้ได้ได้ฮะมีข่าวดียันแต่ว่า ไปอักแต่งเงียบๆไง
บ่แล้วบ่แต่งเงียบๆแล้วบัดนี้แต่งกระหึ่มเลย บ่กระหึ่มแบบไอ้ใส่สะเบาเอานะ
ชอบสบายอ่ะ คิดว่าเจ้าของแสดงหนังตลกบ่อาจารย์เขียวสาของเจ้าของ ตลกหมดทุกเรื่องเลยเนาะ
จัก
ทุกตอนเลยเนาะของเมาเนาะ อาจารย์เขียวอ่ะ
ที่บ่าว ยังที่ผมเห็นเนาะไอ้ เขาบ่าวไทบ้านเนาะ
เป็นยังไงจ๊ะ
บ่เขาก็เขาก็เฮ็ดมาแบบ แนวฉากแบบตลกแบบฮา
แต่ก็ห้าก็ บ้านซิลีนะ ห้าก็ห้ามีแต่ผู้หญิงเอามาเอาผู้หญิงมาขาของเนาะ ตอนนั้นไหม อาจารย์เขียวเห็นบ่
เห็นอยู่ผมก็เบิ่ง
หมอหนึ่งก็มีแต่ผู้หญิงมาขาของเอาผู้หญิงมาขาของอย่างเดียว
อืม
ตลกมันตลกอยู่แต่มันตลกแบบบ่สร้างสรรค์ แม่นเนาะ
ครับแม่น
ขาของเห็นเห็นตัวอย่างบ่ดีกับเด็กหน่อยเบิ่ง จังสาไงแสดงมาดีหมดเรื่องหมอหนึ่งก็ขาบยาสูบ หมอยังก็บอกยังก็เสียยังก็ มาเห็นหน้าโยนไหม ไม่นะ
แม่นครับ
มาขาบยาสูบโอ้ยสไตล์เขาขาบยาอื่นไหมว่าขาบยาสูบ
เห็นอยู่
วัดเลย แสดงดีอยู่แสดงดีแสดงดีมาทุกคนล่ะ
แต่ว่ามันมันเสียอย่างเดียวคือว่าภาพพจน์นี่
แม่นครับอาจารย์
โอ้คิดอย่างเดียวแค่คิดเพลงซื่อ
คิดดูบ่เพลง
ๆคิดอย่าง
เดี๋ยวเพลงยังจันเขียวลองฟังหน่อย โอ้ยคือบ่ได้ยินเสียง
ฝัน วันที่เราห่างไกล แต่หัวใจ ของเรา ยังอยู่ ต่อจากนี้ จะไม่มีใครสู้ เพราะหัวใจ ของอายยังคือเก่า อะไรประมาณนั้น
ในสุดยอดเอาเพลงมาใส่เนี่ยบ่าวบ้านๆเดอะดีกรีนะ
ครับประมาณนั้น
สุดยอดจ้า
<laughs> ประมาณนั้น
ครับ
คือกำลังแบบ เราสองเรา ยังอยู่ด้วยกันหรือไม่ อยู่ด้วยใจ หรืออยู่ด้วยความรัก
ตัวนี้เจ้าเขาฉากได้อาจารย์เฮียวเพลงนี้
เอา
คิดคิดว่าไหม
อาจจะเป็น ความฝัน ที่เราไม่รู้จัก เป็นแค่ความรักของเราแค่ฝ่าย เดียว
สุดยอดครับอาจารย์สุดยอดครับ
ประมาณนั้นครับผม
สุดยอด
ไม่กำลังคิดเพลงอยู่ครับผม
ผมว่ามันสุดยอดแล้วเพลงนี้จักเพลงแต่งได้จักเพลง
มันต่อเติมต่อเติมเรื่อยๆไงครับ
อ๋อครับผม ต้องเขาคิดได้อะไรก็เอานั่น
ครับผม
เผาหัวก่อนท่านเผาหัวก่อนจารย์
หัวสองหัวเลย
ครับผมเผาหัว โอ้ยเอาเลยจารย์ ผมมาสนัด ว้ายกล้วยแดงบ่ เผาหัว
สลาซอสลาซอ
เออสลัดซ้อน้ำใส เผาหัวกินอยู่ตรงหน้าแล้วมันมีความสุขเนาะบ่ต้องไปเดือดร้อนไผ
บ่
บรรยากาศ
บ่ต้องสนใจไผ
อีสานบ้านเฮา เล่นแบบ ม่วนๆบ่ต้องไปเดือดร้อนไผนะอาจารย์ อีสานบ้านเฮา แต่งเพิ่มเลยมาจังเหี่ยว เอาเอาเลยจัดจัดจัด บ่าวบ้านๆเดอะดีกรีครับ
เกิดมาเป็นลูกอีสานสืบสานตำนานบ่าวบ้านบ้าน อยู่บ้านตะเคียนอำเภอกาบเชิง ที่นี้ใครรู้จักไหมหนอ ที่ดินที่นาที่พ่อไม่แม่สร้างมาทำนา ให้ลูกอยู่ แต่ทำไม ก็ไม่รู้ จะได้อะไร เดี๋ยว ลืม
เอาไหมอยากได้ไหม
เพราะเพราะว่าคิดเองเพราะมันคิดเองไปเรื่อยๆ
โอ้คิดเองคิดต่อเติมเองเนาะเอาเอาอะไรจานเขียวเลยต่อเลย
พี่เบาก็ร้องเองวะ
บ่ได้
โอ้
ต้องให้จานเขียวให้จานเขียวเอา
ย
จานเขียวเดอะดีกรีเขาดีกว่าบ่าวบ้านเดอะดีกรี อยากแบบอารมณ์สุนทรีนะในทุ่งนาเขาคิดเพลงไหนสองคนเขา
ไม่ต้องดิ้นรนค้นคว้าหาความสุขในเมืองใหญ่ มีแต่คนที่เข้าใจ อยู่บ้านของเราดีกว่า มีนามีพื้นแผ่นดิน มีอยู่มีกินตามประสา อยู่ตามบ้านนอกคอกนา อยู่ตามภาษา ของคนบ้านเรา อยู่ไป ก็รู้ดี คนอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ตาย สิทธิ์ตาย คนคนอย่างนี้ก็ ก็จะไปเหมือนกัน
คนอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ตาย
มันลองผิด คนอย่างนี้ก็จะไปไปตามความฝันเล็กๆน้อยๆของเรา ก็เท่านี้
อืมสุดยอด เอาไหมเอาไหมจานเขียวใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ที่ได้แล้ว
ตัดต่อด้วย
ครับผมนี่ผม
คนอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ตายมันมันเลย อันนี้คิด
คิดจาก
คิดแบบ คิดในใจนะ
ดัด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 แปลงมันวะดัดแปลงจากเบาหลีมันวะ
ครับ ไม่ไม่มีอะไรอยู่ที่ในใจครับผมแต่ว่า ดัดแปลงเอาที่ ที่เรา อยู่ในชีวิตของบ้านเราครับผม
จะแปลงเอาเนาะ แต่มีกีตาร์นี่เขาท่าเลยเนาะเพลงเมื่อกี้เนาะ
แมน
เขาคอร์ดเลยนี่
แมนทำมีกีตาร์เนี่ยโอเคเลย
ครับผม
เป๊ะเลย
ลองเพลงให้ต้นเขาได้ฟังนะอาจารย์เขียวบรรยากาศ รอบๆเที่ยงนะ
จะหาชีวิตของอะไรหนอ แค่ชีวิตนี้ ให้สุขก็พอเพียง ชีวิตที่พ่อเคยสร้างเรามาพ่อของแผ่นดิน แผ่นดินไทย ลูกให้หลาน ทำมาหางาน เรื่อยไป ก่อนเหนื่อยล้า ของพ่อไทยของ เรา
นะจะโอเค
ฝันว่าฝัน ว่าสักวันหนึ่ง ว่าเราจะมีแผ่นดินที่เราอยู่ อยากให้รู้ ว่าเรายังอยู่ด้วยกัน ไม่นานหนอความฝันของพ่อหลวง จะให้เรา ดูอยู่แบบพอเพียง
สุดยอดอาจารย์ ได้ละ
มี มีกีตาร์สัก สักตัวดิ
เนาะกีตาร์จากกันนึงเนาะ
คิดว่านะ
คอโตวะคอเทียงวะ คอเทียงหน้าหน่อยวะ อาจารย์เขียวว่าไปเอากีตาร์กันมา
เอากันได้
แหลมครับ กำลังสิพักผ่อนเนาะอาจารย์เขียวเนาะ
กำลัง กำลังเคลิ้มเลย
เฮ้ยอาจารย์เขียวเดี๋ยวดีกี่เว้ยกำลังรับแย่งกันสุริยะโทรมาอีก
เดี๋ยวให้แกมาก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยกำลังสิว่าจุดจบสายแข็งเอง เฮ้ยอาจารย์เขียวกำลังสิรับกำลังสินอนมา หาบรรยากาศแบบเถียงนาอะไรเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเนี่ย
อ๋อ
กำลังกำลังเกิมนั่นกิน กินอารมณ์กินบรรยากาศ